สวัสดีค่ะทุกคนหมิวจะมาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องไปฉีดวัคซีนที่เดอะสตรีทรัชดาเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนค่ะ เดี๋ยวไปถึงก่อนเวลานัดประมาณ 15 นาทีก็คือตอน 10:45 ค่ะ ปรากฏว่าไม่พบใครค่ะ เพราะว่าทุกคนเข้าไปรออยู่ข้างในแล้วนะคะ
เชิญหมายเลข
คิว number ที่ 400 ค่ะ ก็มีคนที่ไปถึงก่อนแล้วก็กำลังรอคิวอยู่ประมาณ
0210 ที่ช่อง 3ค่ะ เชิญหมายเลข 0400ที่ช่อง
190 คนค่ะ หลังจากรอประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ได้วัดความดันค่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนไปรอฉีดวัคซีนค่ะ
4
จุดนี้เราก็รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
เชิญหมายเลข
กำลังจะกลัวสักหน่อยปรากฏว่าไม่เจ็บเลยค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง
0400ที่ช่อง
1 นาที หลังจากนั้น
29
เราก็มานั่งรอค่ะ
ค่ะ
สังเกตอาการตัวเองอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อครบ 30 นาที เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกไปรับเอกสารยืนยันการฉีดวัคซีนค่ะ เป็นอันเสร็จขั้นตอนค่ะ เมื่อกลับถึงบ้านถ้ามีอาการไม่พึงประสงค์ ให้รีบไปพบแพทย์หรือโทร 1669 ทันทีค่ะ